เราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าครั้งหนึ่ง 24 มิถุนาของทุกปีเคยเป็นวันชาติของประเทศไทย ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นแล้วมันถูกยกเลิกไป
ประเด็นที่น่าสนใจว่ามันจะไปถึงจุดนั้นไหมเอาหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหน่อยนะมันคิดว่าอีก10 ปีเนี่ย2575เนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอภิวัตเกิดขึ้นเนี่ย นะซึ่งล่าสุดก็จัดกิจกรรมที่ลานคนเมืองเนี่ย นะฮะช่อก็ไปแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรฝนตกฮะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจฟ้าดินไม่เป็นใจหนีตะเลิดเปิดเปิงกัน เป็นกรรมเป็นเวรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเอาหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นหน่อย นะธนาธรบอกว่า 24 มิถุนายน 2575 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะเกิดการอภิวัตเกิดขึ้น <coughs> แน่นอน นะครับและพวกเขาก็จะได้รับชัยชนะ นะครับแล้วก็เขาจะชนะอย่างฮารุหัน <laughs> หุ้นส่วนคิด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของการ อภิวัตประเทศไทย นะครับคนรุ่นธนาธรนะครับก็มีการเคลื่อนไหว บอกว่าการอภิวัตประเทศไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในระยะเวลา100 ปี และมีความเป็นไปได้สูงในระหว่างนี้เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
หน้าที่ของพวกเราครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่เห็น คนรุ่นใหม่ ออกมาเชิดชูและออกมาจัดงานรณรงค์ 90 ปี 2475 ด้วยกันซึ่งคุณค่าที่เราพูดกันไม่ว่าคุณค่าเรื่องเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคที่เราพูดกันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับหลัก6ประการของคณะราษฎรที่อาจารย์ปรีดีได้ตั้งไว้เมื่อ 90 ปีที่แล้วก็พูดถึงความเสมอภาคตั้งแต่ 90 ปีที่แล้วแล้วครับ ดังนั้นนะครับทุกท่านครับผมคิดว่าแน่นอนที่สุด เรา ตระหนักถึงความสำคัญของรัฐสวัสดิการ แต่มันจะมีรัฐสวัสดิการไม่ได้เลยถ้าประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย และเพื่อไปด้วยกันมาเฉลิมฉลอง 90 ปีของการอภิวัตสยามด้วยการรณรงค์เรื่องรัฐสวัสดิการด้วยการรณรงค์เรื่องประชาธิปไตยไปด้วยกัน อย่าทำให้ 2475 ถูกด้อยค่าอย่างที่ กลุ่มอภิสิทธิชนเขาต้องการ ทำให้ประชาชนลืม 2475 เราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าครั้งหนึ่ง 24 มิถุนาของทุกปีเคยเป็นวันชาติของประเทศไทย ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นแล้วมันถูกยกเลิกไป เพราะเขาต้องการให้คนลืม 2475
เชิงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสถานการณ์ในปัจจุบันมีความหวังอย่างมากที่สุดธนาธรฟันธงอภิวัต 2475 จะ ชนะก่อนครบรอบ100ปี นะครับ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะประธานคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความบน Facebook นะครับเนื่องในวันครบรอบ90ปี 2475 24 มิถุนายน นะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้บอกว่าเฉลิมฉลอง90ปีอภิวัตร2475อย่างมีความหวัง นะครับ90ปีที่ผ่านมาการอภิวัตสยาม2475แต่ดูเหมือนว่าเรายังเดินหน้าถอยหลังวังเวียงวนนะครับ อยู่ในวังวนรัฐประหารหลายคนสิ้นหวัง ว่า ชัยชนะคงไม่มีวันมาถึงวันที่อำนาจสูงสุดในมือของประชาชนคงเป็นเพียงฝัน ที่ไม่มีการบรรลุนะครับแต่สำหรับผมแล้วสถานการณ์ในปัจจุบันคือสถานการณ์ที่มีความหวังมากที่สุด ที่ผ่านตลอดที่ผ่านมานะครับฝ่ายปฏิปักษ์อภิวัตชิงอำนาจเรียก นะกลับคืนจากคณะราษฎรอย่างเบ็ดเสร็จในปี 2500 มีความพยายามในการลบล้างความทรงจำเกี่ยวกับ คณะราษฎรเกิดขึ้นตลอดเวลาและประสบความสำเร็จอย่างมากในการทำให้ผู้คนในยุคสมัยหนึ่ง ไม่มีภาพจำเกี่ยวกับอภิวัตนะครับ2475หลงเหลืออยู่เลย ครั้งหนึ่งประเทศไทย ในวันที่ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติต่อมาก็หายไป นะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ตั้งอยู่ตามหัวเมืองต่างๆก็ถูก ทำให้แค่เป็นวงเวียนแห่งหนึ่งในจังหวัด นะครับที่คนในจังหวัดนั้นๆ ก็ไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออนุสรณ์สร้างเพื่อความเฉลิมฉลองนะครับการสถาปนารัฐธรรมนูญโดยคณะราษฎร และเมื่อไม่กี่ปีนี้เองแม้ แต่หมุดของคณะราษฎร และอนุสาวรีย์ปราบกบฏ ที่แยกหลักสี่ก็ถูกทำให้หายไปด้วย นะครับ แต่ สาเหตุที่พูดว่าวันนี้คือมีความหวังที่สุดนั่นก็เพราะความพยายามอย่างสุดความสามารถของชนชั้นนำอนุรักษ์นิยม นำการบิดเบือนลบล้างความทรงจำเกี่ยวกับ อภิวัตนะครับ2475ในช่วงเวลา 2-3 ปีให้หลังนี้เองคือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์อภิวัต2475ถูกรื้อฟื้นกลับมามากที่สุด นะครับ ผู้คนในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาวได้ทำให้การอภิวัต2475กลับมาเป็นประเด็นสาธารณะอีกครั้ง กลายเป็นนะครับประวัติศาสตร์ที่คนหนุ่มสาวมีความรู้สึกร่วมด้วยช่วยกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับในยุคสมัยนี้เองสำนักพิมพ์ตีพิมพ์เกี่ยวกับอภิวัตนะครับ2475ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า หลายสำนักพิมพ์ทำกำไรได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากการขายเกี่ยวกับ อภิวัต 2475 นะครับการเฉลิมฉลอง 90 ปีของอภิวัตร 2475 ที่ลานคนเมืองวันนี้ก็เช่นกัน เป็นการเฉลิมฉลองที่มีชีวิตชีวาเป็นการเฉลิมฉลองเหตุการณ์ 90 ปีที่แล้วในรูปแบบ ร่วมสมัยเป็นการจัดงานโดยคนหนุ่มสาวเอง นะครับที่ นำความคิดของการอภิวัตสยาม 2475 เป็นความคิดที่ยังไม่ตายเป็นความทรงจำที่ยังสดใส <laughs> แม้จะมีความพยายามลบล้างความจำเกี่ยวกับ 2475 นะครับอย่างเต็มที่แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดยั้งคนหนุ่มสาวที่เติบโตท่ามกลางผลพวงของ การหมุนเข็มนาฬิกาของชนชั้นนำ อนุรักษ์นิยมในประเทศไทยจะย้อนกลับไปยังเผด็จการอีกครั้งพร้อมตั้งคำถามในสังคมไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรและเริ่มแสวงหาข้อมูลจนได้รับรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าอภิวัตร 2475 อีกครั้ง นะครับด้วยเหตุนี้เองผมจึงมีความหวังว่าชัยชนะกำลังจะมาถึง ก่อนจะครบรอบ100 ปีอภิวัตสยามก็เป็นไปได้การเลือกตั้งปี 2566 จะเป็นการเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยความหวัง ในวันที่รัฐบาลสืบทอดอำนาจเสื่อมความนิยม กองทัพเสื่อมความชอบธรรมและประชาชนได้เห็นแล้วว่า รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มีปัญหามากขนาดไหน ข้อเสนอของผมคือ ภาคประชาสังคมต้องรณรงค์เกี่ยวกับอย่างเข้มแข็ง กดดันพรรคการเมืองทุกพรรค <coughs> ให้พวกเขา ต้องทำสัตยาบันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูปกองทัพ ทำให้เขาต้อง ตอบประชาชนให้ชัดว่าต้องการสนับสนุนรัฐบาลสืบทอดอำนาจต่อไปหรือจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชน นะครับการ พลังกดดันที่มากพอเงื่อนไขที่รัฐบาลสืบทอดอำนาจและชนชั้นนำอนุรักษ์ นิยมวางไว้ <coughs> สกัดขัดขวางและไม่สามารถนำมาใช้ได้อีก แม้แต่สวที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ มาตลอดเวลาอาจจะต้องยอมถอยให้กับเจตจำนงของประชาชน นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งปี 2566 มีความชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ ในการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูปกองทัพกระบวนการนี้จะต้องอาศัยเวลาแต่หากเริ่มเดินหน้าได้ในทันทีผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญ เกิดขึ้น ก่อนถึงวันครบรอบ 100 ปี อภิวัตรในวันที่ 24 มิถุนายน 2575 ในวันนั้นเราจะเฉลิมฉลอง 100 ปีของการอภิวัตร 2475 อย่าง หฤหรรษ์ ในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยธนาธรบอกว่า 2575 ก็อีกประมาณ 10 ปี นะครับจะได้เห็นการอภิวัตประเทศไทยหรืออภิวัตสยามหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างสมบูรณ์ มีความเป็นไปได้ไหม ธนาธรบอกว่าเหมาะสมที่สุดดีที่สุดนะจังหวะที่ดีที่สุดในช่วงเนี้ย คนตื่นรู้อภิวัตสยามเนี่ยคนสนใจซื้อหนังสือหนังหามากเลย และตัวที่จะให้เกิดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดเนี่ย คือการเลือกตั้งปี 2566 จากนั้นจะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะต้องมาปฏิรูปทหาร ทำไมเขาคิดแบบนี้ ปัจจุบันนะต้องเรียนหุ้นส่วนนะคณะราษฎรทั้งหมดที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์เป็นแกนนำในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับพันเอกพระยาพหลปลายชีวิต นะครับเป็นอัมพาต เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ตาย นะฮะจอมพลป.พิบูลสงครามไม่ไปงานศพด้วยซ้ำไป นะครับในขณะที่ปรีดีพนมยงค์ นะฮะปรากฏว่าหัวใจวายตายในโต๊ะทำงานในขณะที่หนีออกจากประเทศไทยไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสหลังจากก่อการกบฏ นะครับ ทำไม เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นธนาธรตั้งคำถามว่าทำไมสัญลักษณ์ต่างๆอนุสาวรีย์ปราบกบฏ นะโน่นนี่นั่นหายไป ก็ธรรมชาตินะเป็นไปตามเวลา ผู้ชนะย่อมเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ย่อมกำหนด symbolic หรือสัญลักษณ์ทางการเมืองอันนี้ต้องรู้เลย นะครับในประเทศใดๆก็แล้วแต่เป็นลักษณะเช่นนี้ทั่วโลก อย่างประเทศเกาหลีเมื่อก่อนปกครองโดยกษัตริย์นะครับพอถูกแบ่งเป็นสองฝั่งหนึ่งเป็นประชาธิปไตยฝั่งหนึ่งคอมมิวนิสต์ สัญลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกทำลายทั้งหมดนะครับไม่เหลือเลย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับในประเทศฝรั่งเศสเช่นกันในประเทศ รัสเซียก็เหมือนกัน นะครับในประเทศไทยพอฝ่ายคณะราษฎรพ่ายแพ้หลบหนีออกนอกประเทศ สิ่งที่ราษฎรทำไว้ไม่ว่าจะเป็นหลักหมุดไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็ถูกทำลาย ปกติไหมปกติ นะครับเพราะผู้ชนะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์ผู้แพ้เขียนประวัติศาสตร์ยังไงไม่ได้รับฟังไม่ได้รับการยอมรับ เพราะเป็นผู้แพ้อันนี้สิ่งที่เราควรรู้นะ ถามว่าอีก10 ปี จะเกิดการอภิวัฒน์สยามเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างสมบูรณ์ ตามที่ปรีดีต้องการเป็นไปได้ไหมยาก นะครับธนาธรบอกว่านะฮะปี 2560 จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทหารจะต้องถูกปฏิรูปทำไมต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาจะเป็นผู้กำหนดสถานการณ์และเป็นการลิดรอนอำนาจหรือ ไม่มีหมวดพระมหากษัตริย์เลยนั่นหมายความว่าจะไม่มีพระมหากษัตริย์อีกต่อไป นะครับนั่นคือสิ่งที่พวกเราควรรู้นะ สิ่งในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ยทำไมต้องปฏิรูปทหาร สถาบันทหารเนี่ยนะครับ เป็นองค์กรที่มีภารกิจสำคัญคือหนึ่งเป็นรั้วของชาติและสำคัญที่สุดคือปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ถ้ามีการปฏิรูปทหารลิดรอนนะครับอำนาจทหารนะครับ ไม่ให้เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ล้มลง นะครับนี่คือสิ่งที่เขาสื่อเชิงนัยยะ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจว่ามันจะไปถึงจุดนั้นไหมเอาหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหน่อยนะมันคิดว่าอีก10 ปีเนี่ย2575เนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอภิวัตเกิดขึ้นเนี่ย นะซึ่งล่าสุดก็จัดกิจกรรมที่ลานคนเมืองเนี่ย นะฮะช่อก็ไปแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรฝนตกฮะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจฟ้าดินไม่เป็นใจหนีเตลิดเปิดเปิงกันเป็นกรรมเป็นเวรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเอาหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นหน่อย นะธนาธรบอกว่า 24 มิถุนายน 2575 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะเกิดการอภิวัตเกิดขึ้น <coughs> แน่นอน นะครับและพวกเขาก็จะได้รับชัยชนะ นะครับแล้วก็เขาจะชนะอย่างฮารุหัน <laughs> หุ้นส่วนคิดอย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสรานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมและสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่น ดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มี
คนไกลผ่านคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน